ดอกเยอะและยังไม่ติดลูก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพาชมสวนผักนะคะ หลังจากปลูก ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ เราเริ่มเพาะเมล็ดช่วงปลายเดือนกรกฎาคมประมาณวันที่ 26 ปลูกลงดินก็ได้เดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะ ต้นมะเขือเทศก็กำลังออกดอกแล้วนะคะ บางต้นก็ติดลูกแล้ว ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ลูกโตค่ะ ชื่อว่าเชอร์กีเพอร์เพิล เนี่ยติดดอกแล้วนะคะ ตอนเพาะก็แยกอยู่ค่ะ พอตอนปลูกดันลืมว่าพันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไร สังเกตอันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ ต้นเชอร์รี่พันธุ์เชอร์รี่นี่กิ่งเขาจะเล็กเล็กกว่าพวกพันธุ์ลูกโตๆเชอร์รี่ก็จะมีหลายแบบนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเข้าไปดูในกลุ่มปลูกมะเขือเทศจะมีเชอร์รี่หวาน เชอร์กี อะไรนะ เชอร์รี่ลายเสือ ราชินี อะไรพวกนี้ค่ะ สีเหลือง สีดำ สีแดง ปีนี้เราไม่ได้ซื้อเมล็ดใหม่ เราใช้เมล็ดเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว นะคะ เริ่มติดลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ติดลูกแล้ว การดูแลมะเขือเทศของเราตั้งแต่ปลูกลงดินเราก็จะเติมปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง เป็น เศษหญ้า เศษอาหาร เศษ ใบไม้ ผสมขี้วัว ผสมขุยมะพร้าวหมักไว้นะคะ แล้วเราก็ คอยมาคลุมดินเขาเรื่อยๆค่ะ การรดน้ำนี่ก็ช่วงนี้ประมาณ ฝนตกทุกวันค่ะ น้ำมันไหลเข้ามาในโรงเรือน เราก็ไม่ค่อยได้รดนะคะ นี่ปลูกใกล้กันไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ต้นเขาเริ่มโตแล้ว พอต้นเขาเริ่มโตเราก็จะใช้เชือกนี่ค่ะมัดไว้กับ ค้างนะคะ ไม่อย่างนั้นกิ่งเขาจะหักนะคะ อันนี้คือผักกาดเขียว ผักกาดเขียวเราก็เก็บกินไปหลายรอบแล้ว เราจะเด็ดนะคะ เด็ดกิ่ง กินสดๆกับน้ำพริกหรือส้มตำหรือว่าจะเอาไปลวก ก็อร่อยนะคะ ไปลวกกินกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิ น้ำพริกอะไรต่างๆ พวกนี้คือกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ขนาดเราปลูกในโรงเรือนนะคะ ก็ยังมีหนอนมากินนะคะ ปลูกแบบไม่ฉีดยา อันนี้จะเป็นผักกาดหอมค่ะ โตแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็หนอนมากินเยอะเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้มีหนอนเยอะ สีแดงนั่นคือเป็น Red Coron แล้วก็นี้ kale dinosaur kale นะคะ เราปลูกลงดิน พวกนี้จะต้นโตนะคะเพื่อนๆอุ้ยหนอนกินเป็นรูเต็มไปหมดเลย อันนั้นมะเขือเทศ ต้นนั้นเริ่มเอียงแล้วเดี๋ยวต้องจับผูกค่ะ เราก็ใช้เชือกฟางผูกง่ายๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกโรงเรือนนะคะมะเขือเทศปลูก ทั้งข้างนอกข้างในโรงเรือน นี่กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งญี่ปุ่น เคลก็มันมีเยอะบางทีเราก็ปลูกใส่กระถางไว้ด้วยค่ะ อันนี้ที่เป็นพวกที่เราปลูกไว้นอกโรงเรือนนะคะ โอ้โห นี่ติดลูกแล้วค่ะ ติดลูกแล้ว ข้างนอกเนี่ยจะไม่ค่อยงาม เพราะว่าดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วมีพวกดอกไม้ต้นไม้มาแย่งอาหาร พอดีเราก็ปลูกปนๆกับพวกดอกไม้ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นพวกพันธุ์เชอรี่นะคะ ติดลูกแล้วเหมือนกัน ค่ะ ข้างนอกโรงเรือนเราก็ทำค้างไว้นะคะ ปลูกรวมๆกับดอกไม้ นี่อีกต้นหนึ่ง พวงคามก็กำลังออกดอกค่ะ เริ่มติดลูกกันเยอะแล้วค่ะ ออกดอกเยอะ ลูกช่วงแรกๆจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ เรายังไม่ได้บำรุงอะไร เดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มค่ะ หรือบางทีก็ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาว มูลไก่ มูลค้างคาว แล้วแต่จะมีค่ะ พวงคามกำลังสวยเลยค่ะ บรรยากาศสวนช่วงนี้ก็สดชื่นดีนะคะ หญ้าเขียวมาก แล้วก็ ต้นไม้ดอกไม้เขียวชอุ่ม เดี๋ยวเราพาไปดูมะเขือเทศอีกมุมหนึ่ง ตัวนี้ปลูกไว้หลังบ้าน ซึ่งเป็นรั้วลวดหนามนะคะ เราใช้ลวดหนามให้เป็นค้างเขาเลยนะคะ อันนั้นน่ะต้นบานชื่นงอกเอง ออกดอกสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้เขาขึ้นแล้วก็พิงลวดหนาม สรุปว่าพวกมะเขือเทศนี่เราก็ ไม่จำเป็นต้องปลูกในโรงเรือนนะคะ ปลูกนอกโรงเรือนก็ได้ขอแต่ให้ทำค้างให้เขา พวกนี้เป็นพันธุ์เชอร์รี่ค่ะ ลูกเล็กค่ะ จะเป็นพันธุ์ลายเสือหรือว่าเชอร์รี่กลมสีแดงก็ได้ค่ะ เราก็จำไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน เนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาผูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก เดี๋ยวต้องผูกใส่กับลวดหนาม ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็พาชมอัปเดต ผักแล้วก็มะเขือเทศเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูพวงครามนิดนึงก่อนค่อยจบคลิปนะคะ ช่วงนี้พวงครามออกดอกสวย เขาเริ่มโรยแล้วค่ะ สีเขาเริ่มจางแล้ว พวงครามนี่ช่วงแรกจะเป็นสีม่วงเข้ม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเป็นสีม่วงอ่อน แล้วก็ เป็นสีเทาสี น้ำตาลในที่สุดนะคะ เอาว่าจะให้ดูผีเสื้อค่ะ ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงมีผีเสื้อด้วยค่ะเพื่อน โอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ